สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ภายในห้องโดยสารของรถ chr นะครับ มาดูกันดีกว่าว่า เอ้ย เปลี่ยนยังไงนะครับ อ่า ตรงนี้คือตรงตำแหน่งไฟตรง อ่า ที่แผงบัง แผงบังแดดนะครับ งัดฝั่งนี้นะครับ งัดออกมาเลย ปุ๊บ เห็นไหม แล้วก็ ดึงหลอดไฟออกมาได้เลย นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหลอดไฟเป็นขั้วแบบ ที สิบ นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นหลอดเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบแผง โอเค ใส่ก่อน โอเค โอเคนะครับ ต่อมานะครับ อ่า มาแกะตรงนี้นะ ใช้มือ ดึงตรงนี้ได้เลย ดึงด้านหน้า ดึงลงมาเลย เนี่ย ดึงลงมาเลย ไม่ต้องกลัวหักนะ อ่า ดึงออกมา มันก็เป็นแบบนี้ อือฮึ ดึงออกมา แล้วก็ดูตรงสายนะ ตรงสาย แป๊บหนึ่งนะ ดึง แล้วก็ปลดสายออก โอเค อือฮึ โอเคนะครับ พอถอดปลั๊กออกมาแล้วนะครับ อ่า ให้บิดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บิดปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมา เห็นไหม มันจะเป็นทุกขั้ว หลอดไฟจะเป็นขั้ว ที สิบ นะครับ อืม แล้วก็เปลี่ยนได้เลย ทั้งสองฝั่ง อือฮึ แต่บังเอิญของผมเนี่ย อ่าผม ใช้เป็นแผง หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นแผงอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ต้องขันน็อตสี่ตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว แล้วก็สี่ตัว ต้องถอดสี่ตัวนะครับ ถึงถึงจะใส่ได้ แต่ถ้าเป็นหลอดไฟ T แอล อี ดี ที สิบ เป็นหลอดเป็นดวงๆเนี่ย ใช้วิธีการบิดออกมาแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอแกะก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมขันน็อตสี่ตัวออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเปิดฝากัน เปิดฝา ถอดมา แล้วก็ถอด โอเค โอเค แล้วก็ใส่ไปที่เดิม เสร็จแล้วก็ขันน็อตนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ จัดการ ประกอบ ปลั๊กเสียบนะครับ ปลั๊กเสียบ อืม แล้วก็ออกครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะ ให้เอาสอดเข้าไปข้างในก่อน อ่า อย่างนี้ แล้วก็ดัน ขึ้นไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว เปิดไฟ เห็นไหมโอเค โอเค ต่อมาเป็นไฟ กลางห้องนะครับ งัดเลย งัดตรงพลาสติกนะครับ งัดตรงนี้ อ่า โอเค หลอดไฟนะ กด โอเค เสร็จแล้ว หลอดไฟตรงกลางนะครับ จะเป็น หลอดไฟตรงกลางจะเป็นแบบนี้ อืม อืม โอเค อันนี้จุดสุดท้ายแล้วนะครับ อยู่ที่หลังรถนะครับ แกะจากฝั่งนี้นะครับ จากด้านขวา งัดเข้าไป ปุ๊บออกมาเลย อือฮึ อย่างนี้นะ แล้วก็ถอดไฟ พอถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถอดตรงนี้ ปุ๊บ อ่า แล้วถอดหลอดไฟ ขั้วตรงนี้ก็เป็น ที สิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่หลอดไฟ แอล อี ดี เสียบเข้าไป นี่ โอเค ปุ๊บ โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟภายในห้องโดยสาร ของรถ chr นะครับ